สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Mr. RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ ตอนที่ 319 ปราการชาตง หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ณ สถานชุมชนเฟิงหลี ภายในคฤหาสน์บนภูเขาแม่ ชินเฟิงนั่งอยู่บนโซฟารอบกายเขาทั้งซ้ายขวา ทั้งหมดล้วนเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาคนสนิท ในเวลานี้นอกไปจากหลิงวูหยีแล้ว ยังมีซูสิงฟูอีกคนหนึ่งที่สามารถตัดผ่านสู่เลเวล E ได้สำเร็จ ปัจจุบันโจหาวได้มาถึงเลเวล F8 แล้ว แต่เขายังอยู่ระหว่างฝึกในทุ่งหญ้า ชินเฟิงคาดว่าเมื่อพี่น้องคนนี้กลับมาอีกที อีกฝ่ายคงสามารถก้าวขึ้นเป็นเลเวล E ได้เช่นกัน ส่วนคนอื่นที่เหลือนี้ก็เป็นหวังเฉิน หลิวซู และคนอื่นๆ ผู้ว่าการเมื่ออาทิตย์ก่อนทางตระกูลใหญ่จากสามเฉิงแวะมาเยี่ยมเยือน และมอบของขวัญให้กับพวกเรา ฉันเลือกแลกเปลี่ยนตามที่คุณขอแล้ว นับเป็นเงินได้ราวๆ 6,000 ล้านเหรียญ ซูสิงฟูกล่าว ก่อนหน้านี้เฉิงโจวต้องการจะเชิญฉินเฟิงไป แน่นอนว่าเป็นเรื่องการแบ่งผลประโยชน์กัน แต่ฉินเฟิงไม่สนใจจะร่วมหุ้นกับอีกฝ่าย และเสนอให้แลกเปลี่ยนทั้งหมดเป็นเงินเท่านั้น ไม่มีการหารทรัพย์สินใดๆ ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันทั้งนั้น เพราะหากแบ่งปันกันในรูปแบบทรัพย์สิน นั่นหมายถึงการเป็นหุ้นส่วนกัน แบบนั้นฉินเฟิงจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มของพวกเขา ขณะอีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถช่วยเหลืออะไรฉินเฟิงได้เลย ในกรณีนี้คงมีแต่ฝั่งสามตระกูลที่รู้สึกยินดีได้เกาะเขาเป็นปลิง ดังนั้นฉินเฟิงจึงปฏิเสธไป รับเอาแค่เงิน เขาไม่มีความคิดอยากเข้าไปแทรกแซงอำนาจของเมืองเฉินหยาง อ่ะฮะ ว่าต่อสิ เขตอื่นๆในเมืองเฉินหยาง และผู้นำของเมืองสถานชุมชนใกล้เคียง ได้ส่งของขวัญมาแสดงความยินดี ทางเมืองไห่และฝูเฉิงก็เช่นเดียวกัน หลังจากนี้นับยอดแล้วเป็นจำนวนเงินมากกว่า 5,300 ล้านเหรียญ ของขวัญที่คนเหล่านี้มอบให้ แต่ละชิ้นมากสุดมีมูลค่าสูงถึง 10 ล้านเหรียญ มีผู้คนมากมายยินดีมอบให้ บางคนก็ให้มาหลายชิ้น จำนวนก็เลยเป็นอย่างที่เห็น ผู้คนเหล่านี้ไม่ใช่ว่าต้องการประจบสอพลอฉินเฟิงซะทีเดียว ในจิตใจของพวกเขา ส่วนหนึ่งก็เป็นเนื่องจากความยำเกรงของฉินเฟิง กลัวว่าฉินเฟิงจะจัดการพวกเขาเหมือนกับที่เขาเคยทำกับคนอื่นๆในอดีต เพราะท้ายที่สุดแล้วฉินเฟิงได้ไปเหยียบในขอบเขตเลเวล D แล้ว นั่นเทียบเท่าได้เลยกับการก้าวขึ้นสู่ศักราชใหม่ กลายเป็นราชาแห่งศักราช ที่ไม่ว่าผู้ใดในสามเฉิงก็ต้องยอมจำนน ฉินเฟิงพยักหน้า ซู่สิงฟูเริ่มรายงานต่อ ในช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมา จู่ๆ ก็มีคนคนหนึ่งนำอุปกรณ์รูนและไอเทมต่างๆของผู้ใช้พลังเลเวล E จากภูมิภาคอื่นมาขายให้กับพวกเราเป็นจำนวนมาก ทางเราได้จัดงานประมูลเพื่อขายสินค้าเหล่านี้เป็นเวลาติดต่อกัน 7 วัน สุดท้ายสามารถสรุปยอดได้ทะลุถึง 3,000 ล้านเหรียญ ขออภัยนะครับ สุดท้ายสามารถสรุปยอดขายทะลุสูงสุดได้ถึง 300,000 ล้านเหรียญ และกำไรที่ได้มากถึง 30,000 ล้าน ผู้คนรอบข้างเมื่อได้ยินรายงานนี้ ทั้งร่างพลันสั่นสะท้าน พวกเขาไม่อาจจินตนาการได้เลย เงิน 30,000 ล้านจำนวนเท่านี้สำหรับสถานชุมชนขนาดเล็ก มันมีปริมาณสูงเทียมฟ้า แน่นอนซูสิงฝูไม่ได้เอ่ยออกไปว่า ในรายการเหล่านั้นส่วนใหญ่แล้วเป็นสินค้าที่ถูกฉินเฟิงนำมา ฉินเฟิงพยักหน้าอีกครั้งและกล่าวว่า คราวนี้ทำได้ไม่เลว ไม่หรอกที่เกิดขึ้นได้เพราะเป็นความสามารถของผู้ว่าการ ซูสิงฟูไม่กล้ารับคำชม เพราะสุดท้ายแล้วเกือบทั้งหมดนั้นล้วนเป็นฝีมือของฉินเฟิง ฉินเฟิงส่งสัญญาณให้ผู้ใต้บังคับบัญชาคนอื่นๆเริ่มรายงานต่อไป เหลียวซูลุกขึ้นยืนรายงานเกี่ยวกับสถานะสินค้าคงคลังในสถานชุมชน หวังเฉินหารือเกี่ยวกับเรื่องผู้ฝึกฝน ผู้ใช้พลังให้เกิดประโยชน์ เรื่องสวัสดิการและอื่นๆ ฉินเฟิงรับฟังและพยักหน้าเป็นครั้งคราว คนในกลุ่มนี้นอกเหนือไปจากชูซิงฟูไปหลีแล้ว คงไม่มีใครสามารถคาดเดาได้เลยว่า ในกระเป๋าของฉินเฟิงนั้นมีเงินมากมายมหาศาลเพียงใด ไม่กี่วันก่อน ฉินเฟิงเล่นละครรับบทเป็นบลัดฮันเตอร์ เดินทางมาทำธุรกิจร่วมกับชูซิงฟู หลังจากซื้อขายในตลาดมืดแล้ว อีก7 วันต่อมาอุปกรณ์รุนและวัตถุดิบต่างๆในเลเวล E ล้วนถูกนำออกมาขายอย่างบ้าคลั่ง ทรัพย์สินโดยรวมของฉินเฟิงเพิ่มพูนเป็นตัวเลขที่น่าอัศจรรย์ใจ เฉพาะในตัวเลขส่วนนี้ก็มากถึง 130,000 ล้าน เมื่อรวมกับของขวัญที่เพิ่งรายงานไปก่อนนี้จะกลายเป็น 140,000 ล้านเหรียญ นี่ยังไม่นับรวมถึงวัตถุดิบเลเวล D ที่ฉินเฟิงยังไม่ขายออกไปอีก เมื่อทุกคนกล่าวรายงานเสร็จสิ้น ทั้งหมดต่างมองไปที่ฉินเฟิงเพื่อรอคำสั่งต่อไป ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกไปแล้วว่า ในทุกๆไตรมาสหรือ 3 เดือน หุ้นของสถานชุมชนเฟิงหลีจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ว่าแต่ก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงอันดับแรก พวกเราต้องจ่ายผลกำไรไตรมาสแรกเสียก่อน เกือบทุกคนผุดรอยยิ้มแห่งความสุขขึ้นทันใด แม้จะเป็นเงินปันผลแค่ 1% ก็ตาม แต่สถานการณ์ในปัจจุบันสถานชุมชนเฟิงหลีนั้น เกรงว่ามันจะเป็นเงินมากมายถึงหลายร้อยล้านเหรียญ สถานชุมชนเฟิงหลีกลายเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดไปเสียแล้ว นอกจากนี้ผมยังมีอีกเรื่องที่จะประกาศให้ทุกคนรู้กัน ครั้งก่อนที่บลัดฮันเตอร์มาและขายสินค้าล็อตใหญ่ให้กับชุมชนของเรา เขายังมอบสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งให้แก่พวกเราอีกด้วย มันคือเขตแดนลับหรือที่ทุกคนรู้จักในชื่อสุสานเทพสงคราม ดวงตาของทุกคนพลันเบิกกว้าง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากระทั่งสิ่งนั้นบลัดฮันเตอร์ก็ยังยอมขายมันออกมา ยังไงก็ตามพอได้ลองคิดดูแล้วบลัดฮันเตอร์กำลังถูกไล่ล่าโดยผู้ใช้พลังเลเวล C เช่นนั้นแล้วเขาจะสามารถรักษาเขตแดนลับเอาไว้ได้อย่างไร และสิ่งที่ถูกขายออกมานี้ เกรงว่าภายในมันจะถูกขูดรีดทรัพย์สินออกไปจนหมดแล้ว มีน้อยคนนักที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วมรดกชิ้นนี้ยังไม่ได้ถูกรูดทรัพย์ออกไปแต่อย่างใด พื้นที่บางส่วนที่อยู่ลึกเข้าไปข้างในปัจจุบันมีเพียง2คนเท่านั้นที่สามารถใช้งานมันได้ ผมจะทำการเปิดชั้นแรกที่มีเลือดมังกรช่วยเสริมประสิทธิภาพร่างกายให้กับทุกคน ขณะเดียวกันเราจะทำการแบ่งขายเลือดมังกรในทุกๆวัน ส่วนผลประโยชน์ที่แบ่งกันคือบัตรฮันเตอร์50 พวกเรา50 จะจัดการมันยังไงในอนาคต เรื่องนี้ให้หลิวซูเป็นคนรับผิดชอบ รับทราบท่านผู้ว่าการ หลิวซูพยักหน้าอย่างจริงจัง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับสถานชุมชน ให้รีบแจ้งฉันให้รู้ทันที ฉันมีตัวเชื่อมมิติของเฟิงหลีอยู่ สามารถกลับมาได้ทุกเมื่อ จินเฟิงออกคำสั่งอีก 2-3 อย่าง ก็เริ่มได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังมาจากภายนอก บ่งบอกชัดว่าฮอศึกของกลุ่มซ่งเฉิงได้มาถึงแล้ว ตั้งใจทำงานกันเข้าไว้ หวังว่าเมื่อผมเดินทางมาถึง ตั้งใจกันทำงานเข้าไว้ หวังว่าเมื่อผมเดินทางถึงปราการชาตง พวกคุณไม่กี่คนในที่นี้จะสามารถเปิดตลาดมืดโฉมใหม่ได้ น้อมรับคำสั่ง ทุกคนขานเสียงเป็นเสียงเดียวกัน ทั้งหมดต่างรู้ดีว่าตลาดมืดสามารถดึงดูดความมั่งคั่งได้มากเพียงใด อย่างไรก็ตามการเปิดตลาดมืดต้องการความแข็งแกร่ง และต้องการอำนาจชื่อเสียงของผู้แข็งแกร่ง ปัจจุบันฉินเฟิง คือผู้แข็งแกร่งที่ว่าเปี่ยมไปด้วยศักดิ์ศรี คนเหล่านี้หากคิดตามฉินเฟิง ก็ยิ่งต้องพยายามก้าวให้ทัน ฉินเฟิงกับไปหลีแยกตัวออกมาก้าวขึ้นไปบนหอศึก ออกจากสถานชุมชนเฟิงหลีอีกครั้ง ตัดฉาก 4 ชั่วโมงต่อมาทรายสีเหลืองค่อยๆปรากฏสู่สายตาฉินเฟิง ไปหลีก้มลงมองจากทางหน้าต่าง พบว่าภายใต้แสงอาทิตย์ หาดทรายสีเหลืองเปล่งประกายสีทองระยิบระยับ นี่หรือทะเลทราย เดิมทีทะเลทรายมักจะมีให้เห็นกันเฉพาะบนอุปกรณ์สื่อสารเท่านั้น แต่พอได้มาเห็นด้วยตาตัวเอง กลับพบว่ามันกว้างใหญ่ยิ่งกว่าที่คิดมากนัก ที่นี่คือทะเลทรายแห่งทะเลเหนือ มันมีแต่ทะเลทรายเต็มไปหมดเลยไม่ใช่หรือ แล้วทำไมถึงเรียกว่าทะเลเหนือ ไปหลีนั้นงง ฉินเฟิงยิ้มและอธิบายว่าที่นี่มันมีทะเลอยู่จริงๆ ห่างไปทางทิศตะวันออกสุด มีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ไหลลงสู่มหาสมุทร ก่อนยุคโลกาวินาศมันถูกเรียกว่าเมืองทะเลเหนือ ไปหลีไม่เคยเข้าใจประวัติศาสตร์ในยุคโลกาวินาศ เธอยังไม่ค่อยเข้าใจว่าฉินเฟิงต้องการจะบอกอะไร อันที่จริงแม้ในสถาบันระดับสูงเมืองเฉินหยาง เรื่องนี้จะเป็นที่ล่วงรู้กันในเฉพาะเลเวล E ขึ้นไปเท่านั้น เมืองทะเลเหนืออยู่ใกล้กับมหาสมุทร มีภูมิอากาศอบอุ่นราวกับตลอดทั้งปีเป็นฤดูใบไม้ผลิ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเขา มีสิ่งมีชีวิตมากมาย แต่หลังจากยุคโลกาวินาศมาเยือน สัตว์ป่าเริ่มกลายพันธุ์ รอยแยกมิติเปิดออก สถานที่อุดมสมบูรณ์กลายเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกสัตว์ร้ายมากมาย ไปหลีเงยหน้าขึ้นมองบนท้องฟ้า แต่กลับไม่พบนกกลายพันธุ์แม้แต่ตัวเดียว มนุษย์ที่เหลืออยู่ในเมืองทะเลเหนือ เพื่อที่ให้มีชีวิตรอดอยู่ต่อไปได้ พวกเขาตัดสินใจโค่นต้นไม้ทั้งหมดในทะเล โดยใช้เวลา10 ปี พวกนกกลายพันธุ์เลยหายไป แต่กลับมีสัตว์ร้ายที่น่ากลัวยิ่งกว่าปรากฏขึ้นแทน และนั่นคือเหตุผลที่ฉินเฟิงมาที่นี่ นั่นคือมันเป็นราชันมังกรดินเลเวลดี มันทำลายล้างเมืองทะเลเหนือทั้งหมด ทุกอย่างจบลงในค่ำคืนเดียว ยังไม่พอหลังจากนั้นทะเลทรายก็เริ่มปรากฏขึ้น สัตว์ร้ายเริ่มพรั่งพรูออกมา ทะเลทรายเริ่มขยายและกินพื้นที่ออกไป จนสุดท้ายท่วมทับเมืองทะเลเหนือ จากนั้นมนุษย์ก็ล่าถอยครั้งแล้วครั้งเล่า สุดท้ายตัดสินใจเลียนแบบกำแพงเมืองจีนสมัยโบราณ ก่อตั้งเมืองหนุ่ยเหมิง เมืองชีหาน เมืองชิง และเมืองปาไห่ตามลำดับ ส่วนเมืองป่าไห่ก็สมชื่อ มันอยู่ติดกับทะเลมากที่สุด ทั้งสี่เมืองใหญ่ตั้งเรียงรายกันเป็นกำแพงโค้ง โดยเบื้องหน้ามันคือทะเลทราย ในครั้งอดีตเคยท่วมทับเมืองทะเลเหนือ เป็นสมรภูมิรบกลางทะเลทรายขนาดยักษ์ ในที่สุดสิ่งปลูกสร้างหนึ่งก็ปรากฏสู่สายตาของไปหลีและฉินเฟิง มันถูกสร้างขึ้นจากหินทั้งหมด เป็นป้อมปราการขนาดใหญ่ นั่นคือปราการชาตง ตอนที่ 320 เล่ยชาง ณ ปราการชาตง คือเมืองเล็กๆที่เปรียบดังกำแพงเหล็กกล้า สถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับแนวหน้ามากที่สุด และในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ปราการชาตงเคยแตกพ่ายมาแล้วกว่า 3 ครั้ง เมื่อแตกพ่ายก็ยกย้ายที่ตั้งถึง 3 ครั้ง แต่ทว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช่นนี้ล้วนเป็นวิกฤตของสี่เมืองทะเลเหนือ ด้วยเหตุนี้เองมันจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ด่านหน้าทะเลเหนือ ฮอศึกลดระดับลงบนลานจอดที่ถูกทางปราการสร้างไว้ให้โดยเฉพาะ ทั่วทั้งลานมีฮอศึกจอดทิ้งเอาไว้กว่า 10 ลำ และหากจะเทียบกับลำอื่นๆของเคอเซียงซั่วแล้ว ดูเหมือนว่าลำอื่นๆจะมีกระสุนติดตั้งและอุปกรณ์รบเอาไว้มากกว่า ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้มีไว้เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต เพราะในอาณาเขตทะเลทรายทางเหนือ บนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ปลอดภัยกว่าบนพื้นดิน ผู้ว่าการฉิน พวกเรามาถึงแล้ว ฉันขอให้เป้าหมายในครั้งนี้ของคุณเป็นไปอย่างราบรื่น เคอเซียงซั่วเอ่ยขึ้น คำอวยพรนี้มาจากใจของเขาจริงๆ เนื่องจากไอ้เรื่องความราบรื่นหรือปลอดภัยอะไรนั้นในเขตสงคราม ยากนักที่จะเป็นไปได้ ขอบคุณ ขอให้คุณเดินทางโดยปลอดภัยเช่นกัน ชินเฟิงโบกมือให้เคอเซียงซั่ว เขาเรียกรถสายฟ้าสีเงินออกมาและเข้าไปนั่งกับไปหลี แน่นอนรถสายฟ้าสีเงินนี้ คือคันเดิมที่ถูกซื้อในฐานะ Blood Hunter แต่เนื่องจาก Blood Hunter ปรากฏกายขึ้นในตลาดมืดเมืองเฟิงหลีแล้ว ฉะนั้นการที่มันถูกนำออกมาขายย่อมไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เท่านี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนจากดำเป็นขาว ชินเฟิงสามารถนำมันออกมาใช้ได้อย่างไม่ต้องกังวลใจ รถสายฟ้าสีเงินถูกทำความสะอาด ขัดจนวาววับ เคลื่อนตัวมุ่งหน้าสู่ปราการชาตง ลานจอดฮอศึกอยู่ห่างจากเมืองชาตงออกไปเล็กน้อย ด้วยความเร็วของสายฟ้าสีเงินเพียง10 นาที ชินเฟิงก็เข้ามาถึงอย่างรวดเร็ว หลังจากเข้ามาเขาพบบรรยากาศและสีสันของปราการชาตงค่อนข้างมืดมัว บ้านเรือนถูกสร้างขึ้นจากหิน รูปแบบค่อนข้างไปทางหยาบ ประชากรที่อาศัยอยู่ในปราการมีอยู่ไม่ถึง 20% ดูเหมือนว่าจะน้อย แต่ทุกคนมาที่นี่เพื่อทำงานให้บริการแก่ผู้ใช้พลังระดับสูง เมื่อบรรลุภารกิจก็จากไป เพราะแนวหน้าไม่ใช่เรื่องล้อเล่น มันอาจถูกกองทัพสัตว์ร้ายบุกแตกพ่ายได้ตลอดเวลา ชินเฟิงอธิบาย ไปหลีเริ่มเม้มปาก พวกมนุษย์นี่ใช้ชีวิตกันลำบากลำบนจริงๆแฮะ อาจเป็นเพราะเราที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆ เลยใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก แต่อย่างน้อยก็มีภูมิปัญญาสูงส่ง สามารถคิดหาวิธีรับมือกับศัตรูได้มากมาย จินเฟิงกล่าว แม้จะเล็กจ้อยอ่อนแอใกล้สูญพันธุ์ แต่มนุษย์ยังมีสมองเอาไว้เอาชีวิตรอด ฉันเห็นด้วยเรื่องภูมิปัญญาของมนุษย์ พวกเขาฉลาดมากจริงๆ ไม่งั้นจะทำเสื้อผ้าสวยๆออกมาได้อย่างไร ไปหลีจินตนาการไปถึงวิธีการตัดเย็บเสื้อผ้า ความคิดสร้างสรรค์ของดีไซเนอร์ ดวงตาเธอเปล่งประกาย <laughs> ฉินเฟิงยิ้มอย่างหมดหนทาง ในใจนึกคิดเอาว่า อย่างน้อยก็ถือว่าเธอเข้าใจ ถึงจะตีความหมายผิดไปเสียบ้างก็ช่างมัน จากนั้นเขาไม่ได้สนใจหรือสนทนาอะไรอีก เจ้าตัวค่อนข้างคุ้นเคยกับปราการชาตง หรือสมควรเรียกว่าทิวทัศน์ของที่นี่ยังไม่ถูกลืมเลือนในความทรงจำ ไม่นานรถสายฟ้าสีเงินก็ขับเข้ามาถึงใจกลางเมือง และตึกกลางเบื้องหน้าของพวกเขา เห็นได้ชัดว่ามันแตกต่างจากสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ นี่คือตึกประมูลของกลุ่มหวันซ่ง พรมแดงถูกปูไว้เบื้องหน้าประตูทางเข้า พร้อมกับกระเช้าดอกไม้ข้าง สองข้างทาง แม้จะดูเหมือนจริง แต่อันนี้มันคือดอกไม้ปลอมที่ทำมาจากผ้า เนื่องจากนี่คือยุคโลกาวินาศ พืชพันธุ์พวกนี้ยิ่งสวยเท่าไหร่ก็ยิ่งดูแลมากขึ้นเท่านั้น ดูเหมือนว่าวันนี้พวกเราจะโชคดีมาทันเวลา งานประมูลของกลุ่มบันซ่งพอดี งานประมูลจะเริ่มต้นขึ้นในวันจันทร์ อย่างที่บอกนี่คือแนวหน้า ดังนั้นย่อมมีสิ่งดีๆมากมายถูกนำออกมาเสนอขายหรือแลกเปลี่ยน ชินเฟิงพาไปหลีก้าวเข้าไปในตึกประมูล หญิงสาวพนักงานเผยรอยยิ้ม ภายในจอขนาดใหญ่ชั้นแรกจะแสดงถึงสถานการณ์ของห้องประมูลแต่ละห้อง ชั้น1ใน3เป็นร้านค้าปลีก ส่วนชั้น4เป็นของประมูลเลเวล F ชั้น5เป็นของเลเวล E และห้องประมูลสำหรับผู้ใช้พลังเลเวล D อยู่ที่ชั้น6 คุณสามารถไปยังชั้น6โดยขึ้นลิฟต์ VIP โดยตรง จินเฟิงเดินตรงไปยังลิฟต์ แต่เขาก็ถูกหยุดไว้โดยพนักงานต้อนรับ มิสเตอร์โปรดแสดงบัตรเชิญด้วย พนักงานต้อนรับเอ่ยอย่างมีมารยาท แต่สายตาของเธอกำลังมองลงบนโลโก้เลเวล E บนอกของจินเฟิงอย่างระแวดระวัง ผมเป็นผู้ใช้พลังเลเวล D ที่ผ่านการรับรองอย่างถูกต้อง และเพิ่งมาในเมืองนี้เลยยังไม่มีบัตรเชิญใดๆจากทางกลุ่มหวันซ่ง ฉินเฟิงพยายามอธิบาย เช่นนั้นคงเป็นความผิดพลาดของทางกลุ่มหวันซ่งของพวกเรา ถ้าคุณไม่รังเกียจโปรดมากรอกบัตรสมัคร VIP กับดิฉัน โดยต้องมีหลักฐานการสมัครเป็นเงินในบัญชี หมื่นล้าน จากนั้นคุณสามารถขึ้นไปยังชั้น 6 ได้เลย ข้างบนเป็นห้องประมูลระดับสูง บริการดีเยี่ยม ถึงพนักงานประมูลของทางเราจะจบลงแล้ว แต่คุณยังสามารถนำสินค้าส่วนเลเวล D ไปเสนอขายให้กับคนอื่นๆได้ พนักงานสาวตอบ นี่คือวิธีการคัดกรองผู้คน เพราะคนธรรมดาคงไม่มีทางครอบครองเงินหมื่นล้านอย่างแน่นอน เงื่อนไขพวกนี้ฉินเฟิงรู้ก่อนแล้ว เขา กำลังจะพยักหน้า ก็ดันมีชายอีกคนหนึ่งสาวเท้าเข้ามา เลเวล E งั้นเหรอ แถมยังเป็นเลเวล E เปล่าๆ ไม่ได้มีการรับรองเป็น E9 ด้วยซ้ำ นี่แกเป็นเลเวล D จริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าพยายามจะขึ้นไปเพื่อเกาะขาใครหรอกนะ ชายคนนั้นมองฉินเฟิงด้วยความเหยียดหยาม ทว่าหลังจากกวาดตามองไปหลี ดวงตาของเขาพลันสว่างวาบ ชายคนนี้มีความสูง 1.80 เมตร ร่างกายเรียบเนียนสม่ำเสมอ ไม่มีมัดกล้าม ดูไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ ไม่มีกลิ่นอายผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ แต่ไม่แน่ว่าเขาผู้นี้คือผู้ใช้ ability หรือมือปืนกันแน่ มิสเตอร์เลยซ่างเชิญทางนี้ พนักงานต้อนรับฉีกยิ้มอย่างรวดเร็ว เดินไปเปิดลิฟต์ให้อีกฝ่าย สายตาของเลยซ่างตกลงบนร่างของฉินเฟิงอีกครั้ง จู่ๆเขาก็เลิกคิ้ว หน้าตาแกดูคุ้นๆนะ เหมือนฉันจะเคยเห็นมาก่อน สีหน้าฉินเฟิงเรียบเฉยไร้อารมณ์ ตอบกลับอย่างแผ่วเบาว่า อย่างนั้นเหรอ ผมเองก็คิดว่ามิสเตอร์เล่ยหน้าคุ้นๆเหมือนกัน คุณกับเล่ยเฉิน ผู้นำเมืองไห่คงจะเป็นพี่น้องกันสินะ ดวงตาของเล่ยช่างกลายเป็นเฉียบคม ทำท่าทางร้องอ๋อชี้มาทางฉินเฟิงและหัวเราะ <laughs> ที่แท้แกก็คือฉินเฟิง ประเสริฐประเสริฐแท้ ความโลภฉายผ่านแววตาของเลยช่าง แม้จะเป็น เรื่องของเทือกเขาทางซานจะผ่านไปนานกว่า1 สัปดาห์แล้ว แต่ข่าวของมันก็ยังคงเป็นที่ฮือฮาและถูกกล่าวถึง ภารกิจในครั้งนั้นไม่มีใครเสียชีวิตเลย ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบขนาดใหญ่ ถึงข่าวในเครือข่ายนักสู้ก็มีน้อยมาก แต่อย่างว่าสำหรับข่าวแวดวงข่าวสารของผู้ใช้พลังเลเวล D มันไม่ได้มีความลับอะไร แม้แก่น ability ระดับจักรพรรดิจะหายไปแล้ว แต่วัตถุดิบระดับราชันของทั้ง3ตัว และขน นกหางจักรพรรดินกยูงมีค่าเป็นอย่างมาก เวลานี้ฉินเฟิงอาจเรียกได้ว่าเป็นขุมสมบัติเคลื่อนที่เลยก็ยังได้ ไม่จำเป็นต้องพาเขาไปพิสูจน์ตัวตน เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง มอบบัตร VIP ให้แก่เขา แล้วขึ้นมาพร้อมกับฉันได้เลย เลยช่างกล่าว รับทราบมิสเตอร์เลย พนักงานต้อนรับไม่กล้าตอบปฏิเสธ ตรงกันข้ามฉินเฟิงกลับยิ้มเยาะออกมา ตรงข้ามฉินเฟิงกลับยิ้มเยาะออกมา เขาไม่อยากเดินไปพร้อมเลยช่าง ไม่ได้หรอกมิสเตอร์เล่ยพอดีว่าผมยังมีสินค้าธรรมดาบางอย่างต้องการจะขาย และบางชิ้นจะถูกนำออกประมูลด้วย ฉะนั้นคงไปทันทีไม่ได้ ฉินเฟิงตอบปัด แววตาเลยช่างกลายเป็นล้ำลึก แววตาของเลยช่างกลายเป็นล้ำลึก งั้นไม่เป็นไร ฉันคงไม่รอผู้ว่าการ ไว้เจอกันข้างบน เลยช่างหันหลัง เดินเข้าไปในลิฟต์ทันที แต่เมื่อเขาหันหน้ากลับมาอีกที สายตาที่จับจ้องช่างชวนให้กระดูกสันหลังของผู้คนด้านชา อย่างไรก็ตามฉินเฟิงไม่ได้ใส่ใจ หากฉินเฟิงในตราเลเวล E เดินขึ้นไปข้างบนพร้อมกับเหลยจ้าง คนอื่นๆจะเห็นว่าเขาเป็นลูกน้องของมันหรอกหรือ จะคิดมอบความอัปยศให้แก่ฉัน ฝันไปเถอะไอ้เบื้อก ฉินเฟิงเดินไปสมัครบัตร VIP กับพนักงานต้อนรับ ในเวลาเดียวกันก็นำเอาวัตถุดิบเลเวล D บางส่วนออกไปขาย สัตว์ร้ายเลเวล D จะล่ามันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แม้วัตถุดิบเหล่านี้จะธรรมดา แต่ก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาด อย่างไรก็ตามสำหรับวัตถุดิบระดับสูง บางครั้งผู้คนก็อยากจะแลกเปลี่ยนกันเป็นการส่วนตัวมากกว่าฝากขาย และทางหวันซ่งก็ไม่คิดปิดบังอะไร แต่ผู้เข้าร่วมประมูล ส่วนตัวจะต้องจ่ายตั๋วค่าเข้าร่วม ทว่าเมื่อเทียบกับเงินหลายร้อยพันล้านแล้ว ค่าตั๋ว5 ล้านนั้นไม่นับว่าเป็นสิ่งใด มิสเตอร์ นี่คือรายการสินค้าที่ทางเราจัดประมูลในครั้งนี้ นอกจากนี้ระบบยังจะมีการบันทึกรายการสินค้าของคุณเอาไว้ด้วย โปรดลองพิจารณาดู ฉินเฟิงกวาดตามองและพบว่า ระดับสูงสุดที่นี่คือระดับนายพลสัตว์ร้าย เห็นได้ชัดว่าของที่เขาต้องการไม่อยู่ที่นี่ แต่เป็นในห้องประมูลส่วนตัว ขอซื้อตั๋วเข้าร่วมประมูลในห้องส่วนตัว2ใบสิ รับทราบ
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ